เออไปตอนนี้ล่ะ
ไปใส่
ไป
ไปกินเขา ไป ไป ไป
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 คนประเภทนี้เรียกแบบนี้บ่หันหรอก
อ๋อเรียกว่าอะไร
ไปฟ้า ไปฟ้า ไปฟ้าขา
เดี๋ยวผมว่าไม่น่าใช่นะ อ๋อต้องเรียกแบบแมนแมนหน่อย
ไม่แมน
ไม่แมนหรอ
หนูไปเรียกนี่หนูไป
หนูไป หนูไปลูก
ไป ไป
เราเรียกแบบ หวานหวานสิ
ไปฟ้าขา ไปฟ้า
เอิ้นไผวะ
นั่นไง เรียกมันแมนไม่ออกมานะ ต้องเรียกแบบหวานๆไป กินข้าวตอนไหนนี่
นี่แล้วหิว
หิวข้าวไหมล่ะ
ยังกินไม่ได้ตัวเย็นเท่านี้ แป้งมัน
ยังก่อน
ว่าไม่รู้เรื่องอีกแล้ว
บอกเฮ้ย
เฮ้ย มันทำกีตาร์ใครวะ
ออฟลองเพลงนี้นะ ไอ เดี๋ยวดีเองตัวลองไอเพลงของกันเนมสุรพงษ์ไหม
เพลงยัง
เพลงแหลกที่มันดังเลยไหม
อ๋อฉันไม่ออนซอน
จะไม่ออนซอน เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวรอปลายก่อนนะครับเดี๋ยวปลายเขา ทาลิปอยู่
หาลิปแล้วก็เปิดน้ำโค้กกินเลย
เยี่ยมน้องเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยอย่าบังกล้องสิให้มันรู้อะไรสดใคร
อ๋อยังงั้น
ฝรั่งฝรั่ง เอา ว่า จีจีเอาครับพวกออกนะ one two three เธอจะรักฉันไว้ทำไม ในวันนั้นฉันเป็นคนที่ฉันไป
สายมันเพี้ยนหรือเปล่า
ไปนำเขา อาจลา อู้เธอ ยังเก็บฉันไว้ทำไม กันพอกับเธอแต่คือไม่ทิ้งฉันไป พอกันทีเธอที่รักกับความรักของเธอที่พอกัน เมื่อเธอมีภาษาหน่อยเลย
และจะจงฉันไว้ทำมาคือปอ
อะไรพอเถอะ เธอเป็นหัวซาใจ ก็จากไกลแบบมิดซี เมื่อเธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้
เฮ้ยประสาท
ทำสบายกินนะเรา
ขอบคุณนะครับขอบคุณประสาทนะครับผม
ความสัมพันธ์ที่ต่างจะเลือกแบบนี้ฉันนี้ก็ฝ่านี้ แต่บอกเลยฉัน
ไม่อ่อนสอน
ใช่
โอ้ย
โยโย
โย่
แม่
one two three เจ็บกี่ครั้งก็ยังบ่เจอจนเธอก็ทำตะปืดตะปือแต่ใจเจ้ากำยังอยู่ซื่อๆยังมองว่าฉันนั้นเป็นกระบือหมดรักกันแล้วก็ปล่อยมือ อย่าดองกันไว้เข้าใจบ่เฮ้
ไป
อีพานทางยอง
เอาคือไปหาไปเนี่ย
ว่าใช่เราลอง
ไป
เอ้าเมื่อเธอมี
เธอมีเขาแล้วจะจงฉันไว้ทำมาเชื่อเพราะอะไร เมื่อเธอไม่หัวซาใจฉันก็ขอจากไปแบบนี
ลองลองลอง มึงต้องร้องก่อนเออเขาจะไม่ได้ยินเสียงไป้
เอาสิ
ซี
เอาออฟลอง
รี เมื่อเธอมี
แล้วจะจงฉันไว้ทำสมบัติได้กินหน้าหนาวสัก
แล้ว
ไปแล้วดิ
ที
ความสัมพันธ์ที่ตันจะลือแบบนี้จะหนีก็เฝ้าหนี
ออฟแล้วดิ
แต่มองว่าฉัน ไม่อ่อนสอนไอ้มันถือคอยมาดิ
เอาให้ไปสอบกันว่าก่อน
เอาละลองไลฟ์เพลงละลองไลฟ์เพลงละ
ไอ้พรุ่งนี้คุณ มาฝากเพลงหน่อยสิ
เอาไหนว่าปล่อย 25
เอาให้เขา
ไหนว่าปล่อย25
เอา
มันเป็นเซอร์ไพรส์
เอาเหรอ
มันเป็นเซอร์ไพรส์
จะไปได้แต้มโพดแล้ว
เชื่อยังไง
มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ทำให้ทุกคนเสียอาการไงครับทุกคนยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ผมก็ไม่รู้แล้วเนี่ยว่าพี่จะปล่อยเพลงวันไหน
ช่องสิงห์เรคคอร์ดนะครับช่องสิงห์เรคคอร์ดพรุ่งนี้9
แล้วปล่อยวันไหน
โมงเช้านะครับทุกคน
ปล่อยวันไหน
อีรีบ่นี่
ใช่ก็ต้องไปรอดูกันว่ามันเป็นอะไร
พี่จะตื่นมาแชร์ไหม
เบียร์ดิ
ใช่ผมตื่นมาตั้งแต่ตี 5พรุ่งนี้
เอาปล่อยวันไหนตกลง
ปล่อยพรุ่งนี้9 โมง
เอาแล้วไหนว่า25
เอาพรุ่งนี้จะปล่อยอะไรก็รอดูอ่ะ
โอ
อ๋อไม่รู้ว่าปล่อยอะไร
้ อ๋อจะบอกได้ว่าจะปล่อยตอนเขาจูบกัน
อ๋อ
กับใครเหรอกับออฟเหรอ
อย่าว่า
ผมจูบคนนี้
บ้าเลยจูบใคร
จูบกับไปครับ
เหรอเอาเราดู
โอ้ แอร์ก็ฝากด้วยนะครับช่องสิงห์เรคคอร์ด9 โมงเช้าครับผม
ฝากด้วยฝากด้วย
ฝากแล้วกันย่างนี้ไป
เอ้า
โอเคครับขอบคุณทุกพี่ๆทุกคนนะครับเดี๋ยวพวกเราจะไปกินข้าวแล้วบ้าจุดจะไปกินเขาไหมเอาไปเปลี่ยนชุดนอนไป
นี่แหละชุดนี่แหละ ผมโมมีสุดนอน
<laughs> ไปเปลี่ยนชุดนอน
ผมโมมีสุดนอน
อ๋อเพิ่งไปบอกจังสัน
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมาเยอะอีก ผมมีสุดนอนอีกที มีแต่สุดอันกีฬาใส่นอน
เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับผมเดี๋ยวพวกเราไปกินข้าวก่อนนะครับกลับมาส่งพี่ๆเขานอนนะครับ
กินอะไรวะ
ไป
กินยังวะ
กินอะไรล่ะ
ลองถามดิว่านุกจะกินอะไร
ไม่เอาออฟถามดิ
เอาละไม่เอาไปถามนี่แหม
เออ
นุกอยากกินอะไร
ออฟถามสิ
เอาพี่ก็พี่
เอาลอง
เออคุณก็ถามผมสิ
ถามเขาสิ
อ่ะลูกกินอะไร
กินไป
บอกแล้ว
โอ้
เอาออฟถามดิ
ไปกินอะไรเราอ่ะ
กินกันไป ไปถามสิ
ลูกกินอะไร
กินไป
เอาออฟ
เอ้ย
กินยังก็กินดิ
ลองถ้าถาม
เอ้ยทำไมซ้อมอาจารย์วะ เดี๋ยวถือเครื่องมืออยู่
โอเค โอเคครับเดี๋ยวพวกผมไปก่อนนะ ผมไม่อยู่
ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับวันนี้วันเกิดใครก็ Happy Birthday